อย่างนี้ใช่ไหม
ขึ้นมาอะไรอะไร แม่
ฮะอย่างนี้นะ ยังมันไม่ไปอ่ะลูก
แม่ ลงมาก่อน แม่ลืมทำวิธีแรกอะ
ยังไงอ่ะ อ๋ออย่างนี้
แม่ต้องเอาขาดันก่อน
เหรอโอเคโอเค
สองรอบ
ต้องทำแบบไหน
เนี่ยต้องเอาขาดัน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
สองรอบ
แบบนี้เหรอ
ใช่ขาดันแล้วก็ ขาดันแรงๆสองรอบ พังแล้ววันเนี้ยพังแน่นอน เยี่ยมหนีไปเลย
เอามาเดี๋ยวเอาใหม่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 
แม่กินแล้วว่าง
แป๊บนึงอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งจับแม่ด้วยค่ะจับแม่ด้วยค่ะ
พังแล้ว พัง
เหยียบที่นี่ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ทำแรงๆเลยถู
แบบนี้แบบนี้เหรอ
ถูเนี่ยถูขาข้างอีกข้างนึงอะแรงๆใช่ถูขามันเนี่ยปืดปืดเลย
แบบนี้เหรอ
สองข้างแล้วก็ สองรอบแล้วก็เอาขึ้นแล้วก็เอียงเอียงตัวคว้าขาคว้าขา
อันนั้นมันก้น
อันนั้นต้นขา
อาจารย์จะทำให้แม่ดูหน่อย
ได้เนาะ
อันได้
ครั้งแรกเลย เก่งมากครับ แม่ยังไม่ได้เลยพ่อเล่นไหม อ่ะโยกสิโยกโยกโยก
มันไม่ไปอ่ะ
<laughs> มันขึ้นเนินไง
โอ้โห
มันต้องลงเนินมันจะดีกว่า
ไหนเขาดูหน่อย
อืม อ่ะพ่อ
ทำยังไงนะ
พ่อระวังนะพ่อ
ฮะ
อะไรพ่อนี่หายากนะ
ว่ายังไง
ฝาก ฝากหน่อยร้อนมาก
ยังไง
นะนะเดี๋ยว
พ่อยังไม่รู้อีกเหรอ
ขึ้นยังไงนะ
ขึ้นไม่เป็นเนี่ยนะ
ไป
ไถสองรอบแล้วก็
โอ้โห ถือว่าเร็วนะ เอา แบบนี้แหละหมูจะได้ผอม
มันได้โยกไง
อืม
มันได้ออกกำลังบ้าง
ไม่เอาแบบนี้
มาแบบเร็วๆแล้วจ้า คุณลูกค้าต้องการแบบเร็วๆใช่ไหม
ไปโยกขึ้นไป
เอาไป